ครับ
ลูกรัก เอกปัตตานีครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
สามอาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
หนึ่งชัยวัฒน์ครับ
อ่าอยู่ที่อุบล มีใครเป็นคู่ปล้ำซ้อมเรามั่ง
มีพี่ๆเพื่อนๆครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบสองปีครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยสี่สิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
สามสิบสองครับ
มวยมวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับไพโรจน์น้อย เคยต่อยเขาไหม
ครับ เลยครับ
กี่ครั้งแล้ว
ครั้งหนึ่งครับ
วันนั้นต่อยกันที่
รังสิตครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะครับ
เคยชนะเขามาด้วย ชนะเขาแบบไหนเบียดกันหรือว่าขาดเลย
เบียดเบียดครับ
อ๋อเบียดกันเขามวยสไตล์เลยนะ
เข่าครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกันใหม่ คิดว่าวันนี้ย้ำชัยนะเขาได้ไหม
ได้ครับ
ได้เลยเหรอ วันนั้นเวทกี่กิโล
ยี่แปดครับ
ยี่แปดนี่ต่อยยี่สิบเก้าเนาะ เมื่อกี้ชั่งน้ำหนักแล้วเป็นไงบ้าง
ขาด
อ๋ออ๋อมาขาดเลยมาสบายเนาะ
ขาดสอง
ร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเซนครับ
สมบูรณ์แข็งแรงนะ และล่าสุดเราต่อยใครไป
ล่าสุดต่อยกับสิงห์ใหญ่ครับ
ที่
ปทุมครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้คะแนนครับ
ออกพ่ายแพ้คะแนนมา วันนั้นเวทกี่กิโล
น่าจะสามสิบครับ
โอ้ใหญ่ดิใช่ป่ะ แต่นี้เหลือยี่สิบเก้าเนาะ ตอนนี้ร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง วันนี้พร้อมมาเจอไพโรจน์พร้อมย้ำชัยนะเขาเลย คุมมากี่กิโลไฟนี้
สองโลแปดครับ
ต่อยมวย ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
สี่สิบ
คนจังหวัด
อุบลครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
วันนี้เต็มที่นะ อ่ะ ขอให้โชคดีก่อนครับ